يا الله يا رحمن يا رحيم
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขความสันตินะครับ
يا
จงประสบแก่พี่น้องที่รับชมรายการสลามล้านนานะครับ พบกันทุกวันอาทิตย์นะครับ ก็สลามล้านนานะครับ ก็ขอฝากนะครับ สถานีโทรทัศน์ยาตีมทีวีนะครับไว้ในอ้อมใจของพี่น้องทุกท่านนะครับ เพื่อจะให้ ทีวียาตีมของเรานะครับ ได้อยู่คู่กับพี่น้องเมินๆนะครับเนาะ ข่าวแรกนะครับเราจะพาพี่น้องนะครับ ไปรู้จัก สถาบันหรือศูนย์เรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดลำพูนนะครับ ว่าเขามีการจัดการมีการทำงานกันอย่างไรนะครับ ต้องการความช่วยเหลืออย่างไรนะครับ ไปชมครับผม การศึกษาในอิสลามนั้นเป็นฐานคิดที่สำคัญเพื่อแก่การศึกษาและการจัดการศึกษา ที่ส่งเสริมวิชาความรู้ทางศาสนา และวิชาความรู้ทั่วไปที่จะนำพามนุษย์ไปสู่การพัฒนาตนเอง เพื่อมีความประพฤติที่ดีสอดคล้องกับหลักธรรมคำสอนของอิสลาม และสามารถดำรงอยู่ในสังคมได้อย่างสันติและมีความสุข ศูนย์เรียนรู้อิสลามจังหวัดลำพูนเป็นอีกหนึ่งความพยายามของมุสลิมในพื้นที่ โดยการยกระดับผู้คนในชุมชนด้วยการศึกษาอิสลาม เพื่อมาเป็นเสบียงในการดำเนินชีวิตทั้งโลกนี้และโลกหน้า มีนายคันชิตสิริกัญญาเป็นผู้ดูแลและเป็นผู้รับผิดชอบ
การศึกษาลำพูน ของเรายังมีน้อยครับยังไม่มีศูนย์การให้การศึกษา พอเราเห็นความสำคัญ ของการศึกษาเพราะว่า หนึ่งเรายังไม่มีศูนย์การเรียนรู้สอง เห็นความสำคัญของลูกหลานมุสลิมในพื้นที่ ว่ายังไม่ได้รับการศึกษาในด้านศาสนาอิสลาม เราอยู่จังหวัดลำพูนเราอยู่กระจัดกระจายกันเราพยายามที่จะสร้างศูนย์เพื่อเป็นศูนย์รวมในการเรียนรู้และการช่วยเหลือดูแลกัน ศูนย์เรียนรู้อิสลาม ได้ก่อตั้งขึ้นมาปีนี้เข้าปีที่ 7 ทุกอย่างก็ประสบความสำเร็จอย่างที่เห็นนะครับผม โครงการต่อไปของเราคือเราจะพัฒนามุสลิมของในพื้นที่ของเรา ให้เป็นมุสลิมที่ดีและมีคุณภาพ แล้วก็จะช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมที่มีปัญหาทางด้าน การดำรงชีวิตในปัจจุบันครับผม ที่ผ่านมาเรามีมุสลิมที่เข้ามารับอิสลามของเรานี้ ก็มีจำนวน อยู่ประมาณ 5-6 คนครับ 5-6 คนแล้วก็มีพี่น้องที่มีความสนใจในพื้นที่ซึ่งเป็นพี่น้องต่างศาสนิกให้ความสำคัญว่า มุสอิสลามคืออะไรเราก็มีการแจกจ่ายหนังสือและ ให้ความรู้มีคำแนะนำ ให้กับพวกเขาครับ แล้วส่วนการปฏิสัมพันธ์กับพี่น้องต่างศาสนิกนั้น เราใช้หลักของการอิสลาม เพื่อหล่อหลอม ความเป็นมนุษยชาติของเราเนี่ยให้เขาได้รู้ว่าอิสลามแท้จริงคืออะไรให้ความรู้ให้กับเขาครับ
ในส่วนของอาจารย์อับดุลรอฮ์มานหรืออาดุลพงษ์มณีนักวิชาการอิสลามกล่าวถึงงานที่รับผิดชอบในศูนย์เรียนรู้อิสลามแห่งนี้
ก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็ถือว่าเป็นเนียมะห์ความโปรดปรานที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงกำหนดนะครับให้ผมได้มาดูแลจังหวัดลำพูนนะครับไม่ว่าจะเป็นมัสยิดและไม่ว่าจะเป็นศูนย์แห่งนี้นะครับซึ่งก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็ถือว่ามันเป็นอามัลเป็นการงานที่ดียิ่ง เกี่ยวกับการเรียนการสอนอัลกุรอานนะครับคอยรุกุมมันตะอัลละมันกุรอานวะอัลละมะฮูคนที่ดีที่สุดในคนที่ประเสริฐที่สุดคนที่ดีที่สุดก็คือคนที่เรียนอัลกุรอานและก็สอนอัลกุรอาน นะครับใครที่อยากจะมาเรียนมาศึกษาก็เชิญได้นะครับและทางศูนย์ก็ได้เปิดนะครับเปิดห้องเรียนเด็กฟัดดูอินนะครับตอนนี้ก็มีนักเรียนประมาณ10คนก็อัลฮัมดุลิลละห์ถือว่าได้รับความสำเร็จนะครับเด็กๆให้ความสนใจให้ความสำคัญกับการอ่านอัลกุรอาน ดังนั้นเราก็เปิดสอนทั้งสองห้อง ห้องผู้ใหญ่ผมก็ดูแลอยู่นะครับแล้วก็เราจะเรียนกัน2วันวันเสาร์และวันอาทิตย์วันเสาร์ก็10โมงนะครับ10โมงถึงเที่ยง แล้วก็วันอาทิตย์ก็เช่นเดียวกันนะครับ10โมงถึงเที่ยง ก็ถือว่ามันเป็นอามันเป็นการงานที่ดียิ่งนะครับคนที่มาเรียนมาศึกษาก็ถือว่าได้มาร่วมนะครับในหะดีษที่ว่าคอยรุกุมมันตะอัลลัมมันกุรอานวะอัลลัมะฮูส่วนพี่น้องมุสลิมนะครับที่ไม่ได้มาร่วมในการเรียนการศึกษาก็สามารถที่จะสนับสนุนนะครับ เพราะการสนับสนุนเรานะในด้านต่างๆนะทางศูนย์เนี่ย ก็จะมี เกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มเติมการก่อสร้างการบางสิ่งบางอย่างก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับก็ยังต้องการความช่วยเหลือจากบรรดาพี่น้องนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่พี่น้องสามารถที่จะเข้ามาช่วยเหลือกันได้ศูนย์เนี่ยมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดเลี้ยงนะครับและไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตำรับตำรานะครับหลักสูตรหรือว่าซ่อมแซม สิ่งต่างๆก็ถือว่า ยังมีความต้องการความช่วยเหลือการสนับสนุนจากบรรดาพี่น้อง การสนับสนุนในด้านนี้ก็เข้าร่วมอยู่ในหะดีษนี้ด้วยนะครับคำว่าคอยรุกุมมันตะอัลละมันกุรอานวะอัลละมะฮู คนที่ดีที่สุดคนที่ประเสริฐที่สุดก็คือคนที่เรียนอัลกุรอานและก็สอนอัลกุรอานแล้วก็เชคอุซัยมีนเราะฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้บอกเอาไว้ว่า รวมไปถึงคนที่ให้การสนับสนุน นะในการเรียนการศึกษาถือว่าได้ผลบุญร่วมกันก็ขอเรียนเชิญพี่น้องนะครับมาร่วมสนับสนุนนะครับโครงการของทางศูนย์นะครับขอดุอานะครับขอให้ศูนย์ของเรานะครับได้รับความสำเร็จนะครับขอให้พวกเรานั้นได้มีความอิคลาสมีความบริสุทธิ์ใจขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงโปรดรับการอามันการงานของพวกเราครับขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
แม้จะเป็นกลุ่มคนจำนวนน้อยที่แวดล้อมด้วยพี่น้องต่างศาสนิกต่างวิถีวัฒนธรรม ความห่วงใยในประชาชาติอุดมการณ์อิสลามอันฝังแน่นในหัวใจบ่ทำให้แกนนำในพื้นที่ท้อถอย ต่างต่อสู้เพื่อนำอิสลามมาสู่หัวใจของผู้คนลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์คือเป้าหมายสูงสุด ช่วยกันดูแลสนับสนุนศูนย์แห่งนี้เพื่อมีแรงกำลังใจในการขับเคลื่อนงานอันทรงเกียรตินี้ สืบต่อลูกหลานตลอดไป อินชาอัลลอฮ์ชุมพลศรีสมบัติรายงาน ครับพี่น้องครับนี่ก็เป็นศูนย์เรียนรู้แห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดลำพูนนะครับซึ่งเป็นจังหวัดน้อยๆนะครับซึ่งบ่มีการช่วยเหลือใดๆเข้าไปช่วยเหลือนะครับหากพี่น้องท่านใดนะครับสนใจนะครับที่จะช่วยเหลือดูแลพี่น้องในพื้นที่จังหวัดลำพูนนะครับก็ขอฝากศูนย์เรียนรู้จังหวัดลำพูนไว้ตัวนะครับผมครับจะพาพี่น้องไปรู้จักนะครับคุณนิกรใบนานานะครับเป็นสื่อมวลชนมุสลิมนะครับ รุ่นอาวุโสแล้วครับก็เขามีชีวิตนะครับอยู่อย่างใดนะครับตอนนี้เขามีหอพักอยู่นะครับท่านใดที่สนใจที่จะเข้าไปพักมีลูกมีหลานไปในพื้นที่ลำพูนนะครับก็อยากจะให้พี่น้องนะครับก็แวะเยี่ยมเยียนพี่น้องได้เลยนะครับ ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับวันนี้ปามาแอลที่สุรชัยเรสซิเดนต์นะครับที่จังหวัดลำพูนนะครับก็มารู้จักกับคุณนิกรใบนานานะครับเจ้าของสุรชัยเรสซิเดนต์นะครับว่าครับก็มาชมหอพักนะครับก็ มาดูการบริหารอย่างหนึ่งนะครับได้อู้คุยกับคุณนิกรนะครับอย่างลึกซึ้งนะครับถึงความเป็นมาของตัวตนของคุณนิกรนะครับว่าเป็นคนจะได้นะครับและทำไมถึงมาอยู่ลำพูนทำไมถึงมาตรงอยู่ตรงจุดนี้ได้อย่างไรครับชมครับผม
หอพักสุรชัยเรสซิเดนต์ มาสร้างไว้ได้อยู่ประมาณสัก4 ปีแล้วกันฮะตรงนี้นะมี33ห้อง อุปกรณ์พร้อม ห้องนี่รวมแล้วกว้างประมาณอยู่รวมถึงห้องน้ำถึงระเบียงนี่นะ5 เมตรคูณ50 5คูณว่า5 เมตร 50เนาะ ห้องนอนเฉพาะห้องนอนนี่4 เมตร ก็มีอุปกรณ์พร้อมครับรายวัน ตอนนี้ก็บ่มีละช่วงโควิดมาเขาหยุดกลายเป็นรายเดือนหมดละเดือนหนึ่งถ้าบ่มีทีวีตู้เย็นนี่ 2,500 ค่าน้ำหัวละ100ค่าไฟหน่วยละ9 บาทต่อเดือน แต่ถ้ามีทีวีตู้เย็นก็ 3,000 น้ำไฟก็เหมือนเดิม ก็มาง่ายครับผมมาง่ายมาตรง ลง ก็ท้องว่าสามแยกดอยตีเนาะสามแยกดอยตีจากเชียงใหม่มาเขาก็เลี้ยวขวาขึ้นสะพานแล้วก็ตั้งริมแมงจั่วเก่าเลยมาเรื่อยๆ เลยหน้าเครือสาพัฒน์ พอมาสัก 7-8 โลเขาจะเจอคลังเซเว่นซ้ายมือปั๊มปตท.เจอสี่แยกแรกเลยนะไฟเขียวแดงเลี้ยวซ้ายปุ๊บก็จะเห็นหอพักสุรชัยเรสซิเดนต์ครับผม เพราะว่าเราอายุมากแล้วเขาก็มาแปลงตรงนี้เนาะอายุมากแล้วแล้วก็ความปลอดภัยไม่ต้องห่วงนะครับผมหอพักสุรชัยเรสซิเดนต์นี่เน้นความปลอดภัย มีกล้องวงจรปิด16ตัว แล้วผมนี่ก็แม่นาเฝ้าเองดูแลเองเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้อย่างบาทเป็นทั้งเจ้าของผู้จัดการดูแลเพี่ยวรักษาทุกอย่าง หอเฮาจะเน้นความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเด็กฝึกงานคนทำงานคลังเซเว่น CP แรมแล้วก็ ประเภทโรงงานแถวนี้ครับชาวบ้านพ่อแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเนี่ยพนักงานนี่แหละพนักงานคลังเซเว่นแล้วก็ CP แรม เชิญนะครับถ้าใครมีลูกมีหลานจะส่งมาฝึกงานทางฝั่งของลำพูนฝั่ง เครือเลยเครือสหพัฒน์คลังเซเว่น ก็สามารถที่จะมาพักตรงนี้ได้ผมดูแลรักษาความปลอดภัยครับผมเบอร์โทรศัพท์ก็นิกรแบนาได้เลยครับผม 0804957006 เนาะติดต่อได้เลยเพราะว่าเป็นคนดูแลแล้วอยู่นี่ตลอด24ชั่วโมง ครับจะดูแลคือเรียบร้อยไม่ต้องห่วงลูกหลานส่วนใหญ่พ่อแม่ที่เอาลูกมาฝึกงานตรงนี้เขาบอกว่าประทับใจและชอบความปลอดภัยเพราะว่าเจ้าของดูแลเอง
ครับวันนี้เรามารู้จักคุณนิกรใบนานานะครับจากเห็นการโพสต์โลดแล่นใน เฟซบุ๊กนะครับหรือห้องไลน์ต่างๆนะครับ เราก็สงสัยว่า คุณนิกรเป็นใครนะครับเนาะวันนี้มาถึงที่นะครับที่หอพักสุรชัยเรสซิเดนต์นะครับเนาะก็มาเห็นคุณนิกรนะครับก็โอ้คุยกันหน่อยเพื่อว่าใครอยากจะรู้จักคุณนิกรเพิ่มเติม เป็นคนขี้โม้ก็ว่าเป็นคนจริงๆแล้วเป็นคนเรียบง่าย ฟังจากปากคุณนิกรเลยครับจะเอาแนะนำชื่อแนะนำอย่างก่อน
นิกรเบนานาเนาะ ก็ตอนนี้ก็อายุก็คือเรียกว่าวัยสวแล้วนะครับ60ขึ้นชีวิตเริ่มต้นก็คือเป็นคนที่เกิดละปูนครับผม บ้าน ทรายมูล ตำบลหนองจังคืนเนาะเป็นคนละปูนแม่เป็นยองครับพ่อเป็นแขกสารปีครับนะบ้านไหนครับบ้านปากกองนะครับบ้านยิด <laughs> นูรูดูดานหนองแบนนั่นแหละพอดี เกิดที่ละปูนแต่ไปใหญ่ที่ต้งจังการครับผมหลังจากนั้นก็ชีวิตเนาะเราไม่ได้เกิดบนกล่องเงินกล่องทอง ก็ต่อสู้ชีวิตมาก็ไปลุยทั่วประเทศ ก็ มัน อันนี้เขาก็ต้องเล่าความเป็นจริงนะว่ามันก็ไม่ได้มีอย่างกับชีวิตล้มลุกคลุกคลานเมื่อเป็นละอ่อนต้องดิ้นรนด้วยตัวตัวเองก็ไปเป็นลูกน้องเปิ้ลลูกจ้างเปิ้ลแล้วพอดีจังหวะน้าปาไปกรุงเทพตอนนั้นอายุแค่12ก็ไปเล่นล่อนแล่นอยู่กรุงเทพสักพักหนึ่งแล้วก็กลับมาเชียงใหม่กลับมาเชียงใหม่ก็ไปเมืองกาญจนบุรีไปทำลูกจีนก็ไปหลังจากนั้นก็ไปละทั่วประเทศทุกจังหวัด70กว่าจังหวัดนี่คงจะไปทั่วหมดนะครับผมตลอดไปเป็นบอยเป็นพนักงานล้างรถ เป็นช่างเชื่อมเป็นนักวาดเขียนเป็นลูกน้องตัวเจ้าพ่อมาเฟียนี่ก็คือตัวหมดครับผมชีวิตของผมเนาะหลังจากนั้นอายุมากขึ้น ก็ไประเหเร่ร่อนอยู่รู้สึกว่าอยู่ที่ลาดพร้าวกรุงเทพไปทำงานเป็นช่างเชื่อมครับผม แล้วก็ไปเป็นบ่ค่อยสบายอยู่หั่นก็ผมก็นึกว่าผมตายแล้วนะ ท่านผู้ชมว่าผมก็นึกว่าผมตายแล้วตอนนั้นนะพอดีมันนึกว่าฝันว่าอัลเลาะห์ส่งแม่นะคือแม่นะครับนักสวรรค์อยู่ใต้ฝ่าเท้าบรรดาแต่แม่กับจุโลเข้ามาในบ้านที่ผมไปเจ้าอยู่นั่นน่ะตอนนั้นผมเป็นดีซ่านจะตายแล้วแม่ก็บอกว่าปิกบ้านลูกปิกบ้าน หลังจากนั้นเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมอยู่กรุงเทพแล้วผมก็กลับมาเชียงใหม่ก็อยากเนี้ยการไปบล็อกต๊อกแต๊บชีวิตขึ้นมา แล้วก็มันบักคักกับงานเชื่อมครับช่างเชื่อมเป็นช่างใหญ่สมัย20กว่าปีผมได้วัน300นะ ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะ และสายตาบ่ค่อยดีแล้วเพราะว่ามันอยู่กับเชื่อม แล้วก็แต่งงานกับภรรยานิกะเรียบร้อยตอนนั้นอายุ20นิกะ อยากได้ลูกสักคนหนึ่ง มันบ่มีทำงานเชื่อมภรรยาก็บอกว่าเอ๊ะไอ้เราทำงานเชื่อมนี่มันเกี่ยวกับสารพิษเชื่อมนี่ก็มันอาจจะบ่มีลูก ก็เลยออกจากงานเชื่อมไปสมัครเป็นคนขับรถส่งสื่อพิมพ์ไทยนิวครับผมเอาละเริ่มเข้าสังคมละไปขับรถส่งสื่อพิมพ์ไทยนิว แล้วก็อยู่วงการไปเห็นนะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นถ่ายรูปลงข่าวได้ผมว่าเอ๊ะจริงเนี่ยได้ครับเป็นนักข่าวก็เฮียนหูชีวิตจนขยับขึ้นมาเป็นนักข่าว เป็นนักข่าววิถีชีวิตก็เข้าไปอยู่กับวงการข่าวไปเป็นนักข่าวประจำภาค5โดยภูธรภาค5แล้วก็เป็นนักข่าวของ สังคมมุสลิมเนาะสื่อมุสลิมภาคเหนือแล้วก็รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ชีวิตก็เริ่มขยับคนรู้จักขึ้นมาแล้วก็เขาเป็นนักข่าวเนาะเขาก็มีช่องชีวิตของเขาเก็บเงินเก็บทองลักซื้อตี้ไว้บ่ล็อกจ๊อกแจ๊กหน่อยเนาะต้องอู้เนาะว่าลักซื้อก็ได้ตี้ฮะที่นี่แต่ก็ทำตัวเป็นคนตลกโปกฮาอย่างอ้ายบ่าวผมอ้ายผมชุมพลสุวรรณว่าไอ้กรมันขี้โม้มันนะผมก็เป็นทำมือตลกไปกบเกินในเรื่องที่เราทำแต่ส่วนตัวเราทำธุรกิจกะที่ลงที่ดินเขาซื้อเขาก็หาเงินซื้อเก็บไว้ หลังจากนั้นมาปุ๊บ ก็ได้ตี้ตรงนี้เนาะได้ตี้ตรงนี้ก็ซื้อตี้ซื้อตางแปลงหอแปลงเออกับลูกหลานเขาธุรกิจก็มีตี้มีหั่นมีนี่ก็ซุกๆไว้นะมือหูนั่งเสียภาษีเนาะ ก็ชีวิตก็ขึ้นมาอย่างครับผมง่ายๆแล้วก็อยู่ในสังคมแวดวงสังคมมุสลิมเฮา ก็เป็นคนชอบถ่ายรูปเพราะมันอยู่กับนักข่าวเนาะวงการสื่อก็ถ่ายรูปมันสนุกสนานคลายเครียดแล้วมันเป็นอันนี้ตัวมันเป็นผลบุญอะ ที่เราได้ทำโปรโมทร้านนั้นร้านนี้เขาก็ทำคือชีวิตของผมก็มีครับง่ายๆครับ
บทเรียนที่ได้รับเนี่ยกับสังคม ชุมชนเนี่ยพอจะมีจะบอกกล่าวให้กับพี่น้องก็ว่า บทเรียนที่เราได้รับน่ะมีทั้งดีมีทั้งบ่ดีเฮา ซอบัตอดทน และเฮาแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร
มันก็ต้องสู้ครับชีวิตเราเกิดมาแล้วนะแต่พ่อแม่ผมสอนมาดีว่าลูก จะไปขอให้กินเลิกจะไปขอเปิ้ล ลูกก็มีความรู้ลูกก็ใช้กำลังกายเนี่ยที่หาเอาไปเป็นลูกน้องลูกจ้างจะมันเตอะถึงมันจะตามต้อยแต่วันหนึ่งลูกจะมีศักดิ์ศรีผมก็เนี่ยตามที่พ่อผมสั่งจริงๆนะเรื่องที่คุณชุมพลถามสอบถามมาเนี่ยคือหนึ่งมันเจอมาทุกรูปแบบแต่เราต้องมีความอดทน แม้กระทั่งเรื่องการทำงานเป็นลูกน้องนะเราต้องมีความอดทนเรื่องการขายเขาต้องมีความอดทนไง อดทนว่าเขาเจออย่างหลากหลายเขาเจอเขาเนี่ยเขาจะเงียได้เป็นผู้เรียนเขาต้องมีความอดทนและเอื้ออภัย เอื้ออภัยคือหมายความว่า คำว่าเอื้ออภัยบางทีถ้าคนเข้าใจนี่เข้าใจคนบ่เข้าใจผมก็บอกว่าอยู่อู้อย่างไรว่าเข้าใจ เมื่อไปเจอหลากหลายมาบางทีก็ โดนคนที่มันดูถูกเหยียดหยามในชีวิตเขาดูถูกเหยียดหยามจังมัน แต่คือสำนึกอยู่อย่างเดียวคุณชุมพรว่าเราเนี่ย ตัวเขาเนี่ยมาจากดินเป็นศูนย์ แล้วสำนึกตัวเองว่าเป็นศูนย์อยู่ตลอดและชีวิตเราจะผ่านพ้นมาด้วยดี มีน้อยกินน้อย มีนักเขาก็กินน้อยเขาก็จะไม่ต้องไปกินเหมือนเปิ้ล คือเขาดูเปิ้ลเป็นแบบอย่างเขาเปิ้ลขี่รถเขาก็ขี่เปิ้ลกินเขาก็กินแต่เขาจะไม่กินเหมือนเปิ้ลไงเปิ้ลกินพันเขากินร้อย เปิ้ลกิน500เขากินร้อยอ่ะมันก็อยู่ได้อันนี้คือชีวิตที่เราผ่านมาแล้วเมื่อเราทำอะไรอย่างเนี้ยสิ่งที่เราทำมาเนี่ยทำด้วยใจความจริงใจบริสุทธิ์ใจทำด้วยความเต็มใจเถอะมันจะประสบความสำเร็จเพราะว่าการงานต่างๆเนี่ยเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจเต็มใจนะอัลเลาะห์จะช่วยเหลือเราให้โต อัลเลาะห์ช่วยเหลือแน่นอนเลยเขาบ่ต้องไปอะไรอย่างสักอย่างอัลเลาะห์จะให้เรา แต่เมื่อเรากลับมาถึงอย่างผมเนี่ยอายุผมเข้ามา55เนี่ยผมจึงจะรู้ชีวิตว่าเป็นไร เขาบอกว่าเขากลับมาสู่อันอิสลามแต่เลยอันนี้เขาอู้เนาะว่ากลับมาสู่อิสลามวิถีของเขาละการแต่ อัลเลาะห์คือการช่วยเหลือแต่คุณชุมพลช่วยเหลือแต่เลย สู้ด้วยใจเต็มใจจริงใจ งานที่เราทำนะทำด้วยความบริสุทธิ์ใจนะ อัลเลาะห์จะอื้อครับผม เที่ยงผมก็ได้มาเนี่ยผมทำแล้วผมได้นะผมทำบางทีผมทำเนี่ย มันแบบที่มีแต่ทำ หลังๆมาทำพวกหูเขาได้ทำหน้าขนาดเลยหลายๆอย่างที่คุณชุมพลเห็นที่ผมทำในโลกโซเชียลเนี่ยอันนั้นผมทำแต่นะผมทำจริงๆตัดตัวผมร่างกายผมเงินของผมทั้งนั้นเลย
ว่าเรา ควรจะดำเนินชีวิตในดุนยาเนี่ยอย่างระมัดระวังอย่างไร
ผมอับดุลกาลิมนานาเนี่ยเป็นมุสลิม นับถือศาสนาอิสลาม ถ้าส่วนของเขาเนี่ยจะดำรงชีวิตในโลกดุนยานี้ได้นะครับผมฟังให้ดีว่าในโลกดุนยานี้คุณชุมพลต้องเข้าใจว่า มนุษย์ 7,000 ล้านกว่าคนเนี่ยคิดเหมือนกันนะครับผม แต่จงระวังเขาไว้ มันเหมือนเป็นเกราะเขาต้องระวังตัวเปิ้นฮ้องว่ากาดป้องกัน จะไปตอบโต้เปิ้นก่อนจะไปนี้ก่อนฮือกาดป้องกันว่าเราจะต้องเจอในโลกดุนยาเนี่ยเราจะต้องเจออย่างมากระทบคือเรามีเกราะป้องกันไว้ เกราะป้องกันที่ที่สุดคือตัวของเขาเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดก่อน เป็นคนที่สัตย์จริงพูดจริงทำจริงอามานะ แล้วมันจะเป็นตัวอย่างให้คนอื่นอันนี้แหละครับชีวิตเราจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ทุกอย่าง เมื่อเป็นมุสลิมแล้วเอาศาสนามาตั้ง ก็เหมือนศาสนาก็เหมือน ทุกคนบอกว่าศาสนาเนี่ยก็เหมือนลูกดุนยาบนหัวนั่นแหละ แต่ทุกวันเนี่ยคนเฮาเนี่ยเอาดุนยาไปไว้บนหัวและเอาศาสนามาไว้ในมือ พอดุนยามันจะตกเนี่ยเฮาสวะศาสนาแล้วไปประคองดุนยาแต่คนยุคก่อนก็ประสบความสำเร็จนะคุณชุมพล เปิ้นเอาศาสนาไว้บนหัวเอาดุนยาไว้ในมือเมื่อศาสนาจะตกเปิ้นทิ้งดุนยาแล้วเปิ้นก็ไปประคองโลกเอาไปประคองศาสนาไว้คนเหล่านี้แหละประสบความสำเร็จ เฮาเอาดุนยาไว้ในมือ ดุนยาเนี่ยมันบัดถาวรเฮาพร้อมที่จะทิ้งมันได้ เพราะเราสร้างดุนยาไว้เนี่ยเพราะอย่างเอามาเปลี่ยนทาส สร้างดุนยานะเป็นค่ารับใช้ของเฮาของมนุษย์ แต่ทุกวันเนี่ยมนุษย์เนี่ยในโลกดุนยาเนี่ยเอาดุนยามาเป็นนายตัวเก่าอย่างเงี้ยแล้วทิ้งศาสนา แม่งก็เรื่องจริงไงก็ดูไอ้ตัวดูกันศาสนาว่าถึงเวลานมาซปุ๊บอยากถึงเวลาจะทำอย่างอามานของเขาน้อยเดียวนะเขาบอกเดียวเดียวก่อนแต่ถ้าเป็นเรื่องดุนยานี่เขาไปเลยโอ้ยปั๊บ แต่ถ้าคนจะประสบความสำเร็จนี่เอาอย่างคนตะกอนไปแล้วกันจะประสบคือเอาศาสนาไว้บนหัว เอาดุนยาไว้ในมือพร้อมที่จะทิ้งมันแล้วมาประคองศาสนาให้อยู่และชีวิตเราจะประสบความสำเร็จ อย่างว่านะผมก็ไม่ได้ดีผมไม่ได้เรียนศาสนาแต่ผมฟังคนใหญ่มาแล้วผมก็ได้ต้อมๆแต้มๆนะเรื่องเอาศาสนาไว้บนหัว แล้วผมชีวิตผมก็ประสบความสำเร็จ บ่มีอย่างเลยนี่ก่อนไปนานาบ่มีอย่างเลยชีวิตนี้บ่เคยมีเลยแต่ถามว่าอยู่สุขสบายขนาดมันเอ๊ะมันเป็นไปได้ยังไง เพราะเฮาศาสนานำ เอาดุนยาตัวคน ดุนยามันอยู่มันจะมีอะไรอย่างมันจะมีพิษมีภัยดุนยา มันก็บ่เห็นมีเลยมันเป็นค่ารับใช้แต่ศาสนานะมีพิษมีภัยถ้าวันใดเขาบอกไปบอกเอามันนะเขาก็เหมือน เดรัจฉาน คนที่บ่มีศาสนาเหมือนเดรัจฉานใช่ไงเอาโลกสร้างมนุษย์มาก็มีสมองอ่ะ มันก็มีสมองมีสติปัญญาไอ้โตคือคิดเรื่องนั้นนี่นี้แต่สัตว์เนี่ยมันบ่คิดมันวันวันมันขี้ปี้ปี้เหี่ยวนอนอย่างเดียวแต่มนุษย์เนี่ยมีสมองถ้ามันบ่คิดอ่ะมันก็เหมือนเดรัจฉานกุรอานก็บอกไว้ชัดเจนเพราะฉะนั้นเอาศาสนาไว้บนหัว จะตกบันไดก็บอกว่าเขาพยายามประคองดุนยานี่ทิ้งไปเถอะ60-70 ปีก็ตายแล้วคุณชุมพล ใครว่างอยู่ค้างฟ้า120นี่ก็เล่นขี้แล้วโอ้โหทุกวันเนี่ยถ้าอายุ120เนี่ยลูกเพี้ยวขี้ขึ้นแล้วเพราะฉะนั้น จะประสบความสำเร็จคือเอาดุนยาไว้ในมือเอาศาสนาไว้บนหัวรับรอง เหมือนนิกรนานาในทุกวัน นั่นทำดูดีละ
ครับพี่น้องครับก็เป็นแหมหนึ่งวิธีคิดนะครับของ สื่ออาวุโสนะครับในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งทำงานเกี่ยวกับด้านสื่อมาอย่างยาวนาน จากเขาได้อู้คุยกันนะครับ มันจะคงจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับ มานักก็น้อยนะครับเนาะก็สุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็จะพาพี่น้องนะครับ เดินทางไปแอวที่ห้วยตึงเท่าครับห้วยตึงเท่าก็อยู่ในอำเภอแม่ริมนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เปิ้นฮ้องว่าทะเลน้ำจืดนะครับ จริงๆมันเป็น อ่างเก็บน้ำนะครับ ที่ทางของทหารนะครับ เปิ้นมาพัฒนามาปรับปรุงกันนะครับ จนกลายมาเป็นที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ไปชมครับผม ครับอากาศเย็นๆสบายนะครับเราไปแอวกันที่ห้วยตึงเท่านะครับ ก็ผ่านถนนก็ครับเลี้ยวเข้ามาในพื้นที่ของ ห้วยตึงเท่านะครับแล้วก็ บรรยากาศก็ดูร่มรื่นนะครับ ต้นไม้เขียวชอุ่มเลยนะครับ ผม ก็มาถึงปากตังแล้วครับ ที่เก็บบัตรเก็บตั๋วนะครับ ก็จ่ายตังไปเข้ามานะครับเนาะเดี๋ยวเราต้องไปเจอแหมด่านหนึงนะครับเนาะมีด่านนี้เพื่อจะตรวจบัตรนะครับ ตรวจบัตรเข้าไปนะครับว่ามากันกี่คนมีรอนกี่คนนะครับ ก็เข้าไปในพื้นที่ห้วยตึงเท่านะครับ เป็นทะเลสาบนะครับ ทะเลสาบก็ว่าเป็นทะเลน้ำจืดนะครับของห้วยตึงเท่านะครับ ความกว้างใหญ่ไพศาลของแม่น้ำนะครับ ของบ่อเก็บน้ำค่อนข้างจะกว้างใหญ่ไพศาลนะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวแห่งที่หนึ่งนะครับของจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมครับอาทิตย์นี้นะครับมาแอวที่ห้วยตึงเท่านะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับ ใน จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ถือว่าเป็น ที่ น่าแอ่วนะครับผม ครับทะเลเชียงใหม่นะครับผม ห้วยตึงเฒ่านะครับผมครับก็พื้นที่ภายในนะครับก็ประกอบด้วยนะครับ ซุ้มอาหารต่างๆนะครับ ก็หาอาหารหาร้านคงจะหาได้ยากนะครับเนาะ นอกจากจะห่อมากินนะครับเนาะถ้าห่อมากินนะครับเปิ้นก็บ่หื้อนั่งในซุ้มของเปิ้นนะครับมันก็ต้องเซาะพื้นที่แหมด้านหนึ่งนะครับ ซึ่งมีที่ว่างเยอะนะครับก็ดูลอนเล่นน้ำนะครับ น้ำใสไหลกระเซ็นนะครับ เห็นตัวปลานะครับ พื้นที่เล่นน้ำครับสนุกสนานนะครับสำหรับเด็กๆนะครับ หรือผู้ใหญ่อยากจะเล่นน้ำก็ลงได้นะครับไม่มีปัญหานะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็น ทะเลน้ำจืดแถมที่หนึ่งนะครับสำหรับเชียงใหม่เฮานะครับเนาะไว้พักผ่อนนะครับ ดักโอเย็นใจนะครับเนาะค่อยๆคิดค่อยๆคิดนะครับเนาะสบายสบายไปนะครับไม่ต้องไปคิดอย่างนักนะครับ ในโลกเฮานะครับเนาะกินกินแอลแอลไปนะครับ
ตอนนี้อยู่ในฝูงแกะนะครับเนาะ
ส่วนในโซนนี้นะครับก็เราจะฮ้องว่าโซนสวิตเซอร์แลนด์ก็ได้นะครับเนาะเพราะมี หอประภาคารนะครับ มีแกะ ไว้สำหรับ เอาหยิบยื่นอาหารให้นะครับ ก็จะมีการขายอาหารแกะนะครับได้สัมผัสกับ ภูเขานะครับ บรรยากาศ ทิวทัศน์นะครับ ที่มนุษย์ได้สร้างไว้นะครับ เพื่อจะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจแห่งที่หนึ่งนะครับเนาะ ก็เข้ามาดูนะครับเนาะ ก็ถือว่างดงามนะครับการประติมากรรมจากฟางจาก ต้นไม้ใบหญ้านะครับเนาะก็เป็นแห่งหนึ่งนะครับ ที่น่ามาแวะมาเวียนกันนะครับเนาะ ก็ห้วยตึงเฒ่านะครับเนาะมีพื้นที่ ที่เราจะไปแอ่วแหมเยอะนะครับ นี่ก็แกะมารอกิน อาหารนะครับ ก็ปล่อยมาแล้วก็คือชาวบ้านเลี้ยงนะครับเนาะ ก็วันค่ำนะครับ คนมาแอ่วนะครับ มาซื้อมากินกันนะครับใครจะขึ้นไปบนหอก็ขึ้นได้นะครับ ละอ่อนก็ เฮืออาหารแปะนะครับนะซื้อหญ้ามาฮื้อครับกินทีละเส้นสองเส้นนะครับเนาะก็แปะ แกะก็นักนะครับเนาะ ค่อนข้างจะเยอะมากแกะนะครับเนาะ ก็ดูก็เพลินหูเพลินตาไปนะครับ ก็ไม่ต้องไป อย่างก็มันล้ำเหลือนะครับ กับชีวิตนะครับเนาะแนวไห่พ่องคนเฮานะครับเนาะ ก็ดูความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเนาะห้วยตึงเฒ่านะครับเนาะ โซนแฮมโซนนี้นะครับก็เป็นโซนคิงคองนะครับเนาะที่สร้างมาด้วยกับฟางนะครับเนาะก็เป็นแฮม แห่งหนึ่งนะครับ ที่ก็ น่ามาพอน่ามาเยือนนะครับน่ามาถ่ายรูปกับคิงคองบุญฟางนะครับเนาะพื้นที่ก็เขียวชอุ่มนะครับเนาะก็เป็นที่ เย็นจิตเย็นใจนะครับเนาะอันนี้ก็หุ่นฟางคิงคองนะครับเนาะ ก็สร้างมาจากฟางกันนะครับแล้วก็สภาพก็ทรุดโทรมไปพ่องนะครับ แต่ก็ถือว่าก็ยังโอเคอยู่นะครับ ก็มีใครมาปรับปรุงได้ก็ปรับปรุงไปนะครับเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นร้านน้ำนะครับ กินน้ำกินหยังฮ้อนก็ซอกกินน้ำกินท่ากันนะครับห้วยตึงเฒ่านะครับ ก็แนะนำนะครับว่าหากจะมาพักผ่อนนะครับ เย็นอกเย็นใจแล้วนะครับ ไปที่ห้วยตึงเฒ่าครับผม ครับพี่น้องครับบรรยากาศก็คล้ายๆทะเลนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นทะเลน้ำจืดของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่เช่นกันนะครับ ครับพี่น้องครับก็คงจะ ได้เวลาเพียงแค่นี้นะครับ ก็เฮาก็ได้อู้ได้คุยกันหลายๆเรื่องนะครับ หลาย ๆ เรื่องราวที่ผ่านมานะครับไอ้สิ่งไหนที่ดีนะครับ ก็เก็บไว้ประพฤติปฏิบัตินะครับ สิ่งไหนที่บ่ดีนะครับ ก็ทิ้งขว้างได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ครับก็ขอให้พี่น้องนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ มีการงานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงพอพระทัยนะครับ วันนี้ก็คงต้องขออำลาพี่น้องนะครับ ไปเพียงเท่านี้นะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุ
يا الله يا رحمن يا رحيم.